รับอะไรดีครับ
น้อง มองแรงซะพี่เขาตกใจเลย มีอะไรเปล่า รู้จักกันเหรอครับ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ จิจะรู้จักกับน้องร้านข้าวต้มแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ
แต่ผมว่าผมรู้จักคุณลูกค้านะครับ
จะจำคนผิดมากกว่านะ
ก็คุณลูกค้าคือ
อ๋อ จำได้ละ น้องคือลูกของแม่บ้านที่อยู่ในซอยบ้านพี่ใช่ปะ
คุณลูกค้าอยากกินอะไรก็จดออเดอร์เอาเลยนะครับ
ไอ้เกต ทำไมมึงเดินไม่ดูเลยเลยวะหกเลอะล้างมาแล้วเนี่ย
เกต เป็นอะไรมากไหม
เท่าแก่ครับ
อ้าว ทำไมลือซุ่มซ่ามงี้วะ ไปล้างตัวหลังร้านเลยไป แล้วเรือจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยอะ
ได้ครับเท่าแก่
ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ในครัวทำมาใหม่นะครับ ขอโทษนะครับครับครับ ตกใจหรือเปล่าครับ